อ่าคือวันนี้นะครับนะก็มาช่วยติดตามในส่วนของทางคดีนะครับนะถึงจะเป็นวันหยุดเนี่ยนะถ้าเป็นเรื่องของเด็กเนี่ยเราก็ต้องดำเนินการนะครับในส่วนของผู้ที่กระทำเนี่ยวันนี้นะครับนะพ่อขอให้ผมช่วยคือน้องอายุสิบห้าเนี่ย นะครับถูก กิ๊กต้องเรียกว่ากิ๊ก กิ๊กของแม่เนี่ย ข่มขืนหลังจากที่ข่มขืนแล้วเนี่ย ลูกเนี่ยไปบอกกับแม่แล้วนะ แม่เนี่ยผมอ่านแชทแล้วผมเนี่ยยังตกใจเลยอ่ะแม่กลับบอกว่า หนูมันเป็นไปได้เหรอเขาเป็นคนดีนะ เนี่ยทำแบบเนี้ยแม่จะเดือดร้อนนะแม่จะถูกไล่ออกจากงานแม่จะไม่มีที่อยู่ทำไมต้องไปบอกพ่อด้วย ทำไมต้องไปแจ้งความด้วยเฮ้ยผมอ่านแชทแล้วมันน่าตกใจมากเลยนะครอบครัวมันควรที่จะเป็น safe zone นะ ให้กับเด็กนะอย่างนี้มันกลายเป็นว่าครอบครัวไม่ใช่ safe zone แล้วนะแทนที่แม่จะปกป้องลูกแล้วลูกเนี่ยอยู่กับแม่นะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อ พ่อเขาไว้ใจนะคือเขาแบ่งลูกกันคนละคนน่ะเนาะแต่พอมันเกิดเรื่องแบบนี้แล้วอ่ะแม่กลับไม่เป็นเกราะป้องกันให้ลูกแทนที่ไปเข้าข้างฝั่งนู้นอ่านแชทเนี่ย ลูกอยู่ที่โรงพยาบาล ลงมาหาแม่เดี๋ยวนี้คือน้องอ่ะคือถ้าถูกกระทำเนี่ยนะมันก็ต้องมีการตรวจร่างกายถูกไหมครับการที่แม่ไปทำแบบนั้นนี่ต้องตั้งคำถามนะแม่เนี่ยพยายามไปขัดขวางกระบวนการยุติธรรมเพื่อไม่ให้ลูกเนี่ยได้รับความเป็นธรรมหรือเปล่า ลูกจะตรวจร่างกายเนี่ยลงมาหาแม่เดี๋ยวนี้ถ้าเห็นแม่ยังเป็นแม่อยู่ลงมาเดี๋ยวนี้ทำไมอ่ะกลัวผัวใหม่ท่านติดคุกเหรอ ถูกไหมครับนะตอนแรกผมยังสงสัยนะว่าเฮ้ยเป็นกิ๊กกันจริงหรือเปล่า เป็นอะไรกันจริงหรือเปล่า ผมเห็นรูปเนี่ย เออก็น่าตกใจนะแล้วแม่เนี่ยไปอยู่ในห้องซึ่งพ่อให้ข้อมูลเนี่ยเป็นห้องที่ทางผู้ชายเนี่ยเขาเปิดไว้แล้วผู้ชายเนี่ยเขาก็มีเมียมีลูกแล้วนะ เออทำไมมันเป็นอย่างนั้นนะครับนะแทนที่เราจะ รักลูกให้มากกว่าผัวใหม่อันนี้ต้องตั้งคำถามนะครับว่าอันนี้เรียกว่ารักผัวใหม่มากกว่าลูกหรือเปล่า นะลูกของตัวเองแท้เลี้ยงแท้ แล้วถ้าสมมุติเนี่ย ไม่ให้ไปเอาเรื่อง เห็นกับที่อยู่เห็นกับผัวใหม่แล้วไงครับท่านจะทำยังไงผมตั้งคำถามนะ ท่านจะให้มี ผัวใหม่ท่านเนี่ยจะให้ลูกท่านเป็นเมียอีกคนหนึ่งเหรอ แล้วเป็นเมียคู่กับท่านเนี่ยนะ ท่านรับได้เหรอครับ ท่านห่วงหน้าที่การงานท่านท่านห่วงผัวใหม่ท่านท่านไม่ห่วงลูกท่านนะครับ นะคือเรื่องนี้มันไม่ได้นะครับนะผมประสานทางท่านผู้การนะครับนเก้านะครับแล้วก็ประสานทางท่านปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมมาเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะครับเป็นวันหยุดทุกคนนะครับเร่งมาดำเนินการนะเพื่อเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษนะครับนะซึ่งตัวของผู้กระทำผิดเนี่ย เป็นข้าราชการด้วยนะ นะแล้วเมื่อคืนเนี่ยมีการรู้สึกว่าจะโทรมาเคลียร์นะ นะเดี๋ยวรายละเอียด detail พวกการโทรมาเคลียร์เดี๋ยวจะให้พ่อเขาเล่านะครับ